ปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและความเป็นอยู่โดยตรงของทุกคน เมื่อเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ มีแนวโน้มที่จะเกิดสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า ที่เกินมาตรฐาน วันนี้เราจึงขอนำเสนอ ห้า แนวทางในการช่วยลดปริมาณฝุ่น PM สองจุดห้า ที่เราสามารถทำได้ง่ายๆจากที่บ้านครับ ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ การป้องกันฝุ่นด้วยการปิดหน้าต่างและประตูบ้านตลอดเวลาอาจจะลดปริมาณฝุ่นทั่วไปได้ แต่ฝุ่น PM สองจุดห้า เป็นฝุ่นที่มีอนุภาคเพียง สองจุดห้า ไมครอน ซึ่งเป็นขนาดที่เล็กมากจนเครื่องปรับอากาศไม่สามารถดักจับได้ ตัวช่วยในการดักจับฝุ่นด้วยเครื่องฟอกอากาศจึงเป็นทางเลือกที่คนหันมาใช้กันมากขึ้นครับ แต่การเลือกซื้อเครื่องฟอกอากาศที่เหมาะสม ควรคำนึงถึงขนาดของพื้นที่ห้องกับขนาดของตัวเครื่องให้เหมาะสมกันจึงจะมีประสิทธิภาพที่ดีครับ งดเผาขยะ งดจุดธูป เปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้า การเผาขยะจะทำให้เกิดการเผาไหม้ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มควันและฝุ่นพิษให้อากาศ นอกจากนี้ควรปรับเปลี่ยนการจุดธูป ซึ่งปกติจะทำให้เกิดฝุ่นจากธูปและควัน มาใช้ธูปและเทียนแบบไฟฟ้า ทั้งนี้เพื่อลดปริมาณควันและลดอันตรายจากการเกิดอัคคีภัยในช่วงหน้าหนาวที่อากาศแห้งได้ด้วยครับ ปลูกต้นไม้ฟอกอากาศ ปัจจุบันการปลูกต้นไม้ฟอกอากาศเป็นเทรนด์ที่ผู้คนกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับ เพราะนอกจากจะให้ความสวยงามสบายตาแล้ว ยังทำให้อากาศภายในบ้านสดชื่นขึ้นอีกด้วยครับ ต้นไม้ที่มีคุณสมบัติในการฟอกอากาศ และเป็นที่นิยมสำหรับการนำมาปลูกและวางตามจุดต่างๆของบ้าน มีหลากหลายพันไม้ด้วยกันครับ ทั้งนี้ต้นไม้แต่ละชนิดจะมีคุณสมบัติและการดูแลที่แตกต่างกันออกไป ควรศึกษารายละเอียดก่อนนำมาปลูกด้วยนะครับ หมั่นทำความสะอาดบ้าน การทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาดเช็ดถูเฟอร์นิเจอร์ ด้วยผ้าชุบน้ำ เพื่อป้องกันการกระจายตัวของฝุ่น รวมทั้งการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ เครื่องปรับอากาศ พัดลม แผ่นกรองอากาศ มุ้งลวด และเช็ดทุกซอกทุกมุมของบ้าน เพื่อช่วยลดแหล่งสะสมของฝุ่นได้อย่างง่ายๆครับ ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล สาเหตุของฝุ่นละอองขนาดเล็กร้อยละ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนน สังเกตได้ว่าบริเวณที่มีการจราจรติดขัด มักจะมีอากาศที่ขมุกขมัว เนื่องมาจากหลายปัจจัยครับ เช่น การเสียดสีของยางกับพื้นถนน ทำให้เกิดฝุ่นละออง อีกทั้งรถยนต์ยังปล่อยควันจากท่อไอเสีย หากผู้คนส่วนใหญ่ลดอัตราการใช้รถบนท้องถนน หันไปใช้ระบบขนส่งมวลชนมากขึ้น ก็จะช่วยทำให้ปริมาณฝุ่นละอองที่เกิดจากปัญหาเหล่านี้ลดลงตามไปด้วยเช่นกันครับ การคำนึงถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมของโลกในปัจจุบันที่กำลังจะเกิดขึ้น จะสามารถค่อยๆแก้ไขได้ ด้วยการที่ทุกคนมีความเข้าใจ และปรับพฤติกรรมในการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้จากที่บ้านครับ ถ้าทุกคนร่วมใจกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมกันแล้ว เชื่อว่านอกจากจะช่วยลดปริมาณของฝุ่น PM สองจุดห้า เรายังช่วยลดความเสี่ยงโรคต่างๆ ที่จะเกิดจากฝุ่นพิษเหล่านี้ด้วยครับ นอกจากนี้ก่อนออกจากบ้านควรสวมหน้ากากสำหรับป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า ด้วยนะครับ